กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ undertale AU Story กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้พบกับ Geno sans จาก AfterTale AfterTale นั้นให้นับว่าเป็นจักรวาลแยกของจักรวาลหลักก็ว่าได้ แต่ว่ารูปลักษณะในการดำเนินเรื่องราวของเขานั้นจะอยู่ในรูปแบบของไทม์ไลน์ของจักรวาลหลัก เรื่องราวในการสรุปเรื่องราวในวันนี้จะเกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นของ Genocide และจบลงด้วย True Pacific ข้อมูลทั้งหมดที่นำมาเสนอในวันนี้จะเกี่ยวข้องกับการสรุปเรื่องราวของ comic ของ AfterTale ทั้งหมด ในจุดเริ่มต้นแรกของ comic นั้นได้กล่าวถึง sans UT คนหนึ่งที่อยู่ในจักรวาลหลักที่พ่ายแพ้ให้กับคาร่าและกำลังจะตายไป แต่โลกกลับถูก reset ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทำให้ sans UT คนนั้นปรากฏออกมาอยู่ในไทม์ไลน์อีกไทม์ไลน์หนึ่ง มันก็คือไทม์ไลน์ใหม่ที่พาเบลัสนั้นยังมีชีวิตอยู่ หลังจากที่เขานั้นได้สติ พาเบลัสได้ถามแซนว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ แซนได้ตอบพาเบลัสไปว่านั่นเป็นเพียงแค่ฝันร้าย พาเบลัสและผู้คนนั้นไม่สามารถจำสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยกเว้นแซน แซนเขานั้นพยายามปิดบังเรื่องเหตุการณ์ Genocide เอาไว้จากผู้คนและครอบครัวของเขาเองก็คือพาเบลัส หลังจากที่เขานั้นได้เดินทางไปที่สโนดินพร้อมกับพาเบลัสเพื่อไปรอให้เด็กมนุษย์คนนั้นเดินทางออกมาจากประตูอีกครั้งหนึ่ง สำหรับเด็กมนุษย์ที่พูดถึงนี้ก็คือคาร่านั่นเองนะฮะ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยคาร่านั้นเข้ามาแบบเป็นมิตร แต่สุดท้ายคาร่าก็ฆ่าผู้คนทิ้งไปอยู่ดีนะฮะ ซึ่งในช่วงเวลานั้นแซนที่นั่งคุยกับคาร่าในร้านกิลบี้นั้นคาร่าได้บอกความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่า สุดท้ายการฆ่าทั้งหมดมันก็เป็นเหมือนความฝันที่ผ่านไป เป็นเพียงแค่ฝันร้ายเกี่ยวกับผู้คนที่ตายไปเท่านั้น แซนที่ได้ยินดังนั้นก็ถึงกับโกรธขึ้นมา แต่ว่าก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะสุดท้ายการฆ่านั้นก็กลายเป็นวังวนที่ไม่รู้จบอยู่ดี แซนที่กำลังทำใจเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นั้น เขาก็ได้พบว่าสถานที่ที่เขาอยู่เกิดบิดเบี้ยว และเหมือนถูกมิติบางอย่างดูดกลืนเข้าไป แซนนั้นปรากฏตัวขึ้นมาในสถานที่แห่งหนึ่งที่อยู่ใจกลางระหว่างการ continue กับการ reset หรือสถานที่แห่งนั้นก็คือ save file นั่นเอง แซนนั้นได้แปลกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น และเขานั้นได้พบเจอกับคนคนหนึ่งที่เรียกหาเขาอยู่ นั่นก็คือ Geno sans นั่นเอง จีโนนั้นเขานั้นอยู่กับฟิกของจักรวาลหลักสำหรับฟิกที่มาอยู่ในมิตินี้ได้ก็เพราะว่าคาร่านั้นได้ขับไล่วิญญาณของฟิกมาอยู่ในหน้า save file และไม่ยอมให้ฟิกนั้นได้ร่างของตนเองกลับมา หลังจากนั้น Geno sans ก็เล่าเรื่องราวของเขาให้กับแซนยูทีได้ฟังว่า ตัวของเขานั้นก็เปรียบเสมือนแซนยูทีคนก่อนที่เจอกับ Genocide มาหลายครั้ง และเขานั้นได้พบเจอกับสิ่งต่างๆ และหาวิธีหยุดยั้งการ reset ของเด็กมนุษย์คนนั้นให้ได้ หรือก็คือคาร่านั่นเอง Geno sans ในอดีตนั้นพยายามทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อขัดขวางเด็กมนุษย์ให้ได้ แต่ว่าก็ไม่สำเร็จเลยสักครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังปฏิฐาน หรือแม้แต่ความพยายามที่จะหาวิธีขัดขวางด้วยวิธีต่างๆ แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จ แซนนั้นคิดเหมือนกับว่าพวกเขานั้นเป็นเปรียบเสมือนของเล่นที่อยู่ในกล่องของเล่นกล่องหนึ่งที่แบบจะถูกทำลายทุกเมื่อไหร่ก็ได้ จะถูก reset ทุกครั้งเมื่อถูกฆ่าจนหมด และจะถูกเอากลับมาทำลายอีกครั้งหนึ่ง Geno sans ในอดีตนั้นเขาได้ตัดสินใจที่จะหยุดยั้งคาร่าอย่างเด็ดขาดโดยการลงไปใน True Lab เพื่อที่จะใช้มันในการควบคุมไทม์ไลน์ได้ Geno sans ในอดีตหลังจากที่เขานั้นได้เผชิญหน้ากับคาร่าอีกครั้ง เขานั้นมีพลังปฏิทานที่มากกว่า หลังจากที่เขานั้นฆ่าคาร่าได้สำเร็จ เขาก็ถูกส่งตัวมาในหน้า save file ระหว่าง continue กับ reset ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น Geno sans เขาคิดว่าเขานั้นสามารถช่วยเหลือผู้คนออกจากเหตุการณ์ genocide ได้สำเร็จแล้ว แต่ว่าผู้คนทั้งหมดนั้นไม่ได้อยู่กับเขาอีกแล้ว Geno sans นั้นอยู่คนเดียวในมิติ save file และไม่ยอมให้เด็กมนุษย์คนใดมากด reset หรือ continue อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่จีโนนั้นได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง โลกของแซนยูทีก็เกิดการ reset อีกครั้งหนึ่ง จีโนได้แนะนำให้แซนยูทีนั้นพยายามอดทนกับสิ่งที่เกิดขึ้น และพยายามหาวิธีอะไรก็ได้เพื่อขัดขวางเด็กมนุษย์คนนั้น ถึงแม้ว่าการกระทำทั้งหมดนั้นเป็นเสมือนการทรมานอยู่ในวังวนที่ไม่รู้จบก็ตาม แซนนั้นตอบตกลงก่อนจากลากันนั้นถึงแม้ว่าจะมีการเล่นมุกกันอยู่บ้าง ก่อนที่จีโนจะส่งแซนยูทีนั้นกลับไปที่โลกของเขา หลังจากที่จีโนนั้นใช้พลัง เขาก็ถูก bug ที่อยู่ในตัวของเขานั้นกัดกินเข้าไปทุกครั้ง หลังจากที่แซนยูทีนั้นเขานั้น teleport ตัวเองกลับมาที่บ้านของเขาได้แล้ว เขาก็ได้เจอกับพาเปรัสอีกครั้ง แล้วก็พาพาเปรัสกลับไปที่สโนดินอีกตามเคย ระหว่างที่แซนยูทีนั้นเดินอยู่ที่สโนดิน เขาก็ได้เจอกับฟาวี ฟาวีได้เล่าเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับคาร่าและสิ่งต่างๆให้แซนฟัง หลังจากนั้นแซนก็ได้เดินทางไปที่หน้าประตูของรูนอีกครั้งหนึ่ง และได้พบว่าครั้งนี้คาร่านั้นได้พาทอเรียวออกมาจากรูนด้วยเช่นกัน แซนได้พูดคุยกับทอเรียวและผู้คนต่างๆ หลังจากนั้นก็แยกตัวออกไปคุยกับ Geno sans เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในไทม์ไลน์ปัจจุบัน หลังจากนั้นแซนยูทีก็ได้ถาม Geno sans ไปว่าหลังจากจบเหตุการณ์ที่เขานั้นกลับไปอยู่ในหน้า save file ได้สำเร็จ และ Geno sans นั้นทำอะไรต่อ จีโนได้เล่าเรื่องราวของเขาต่อไปว่า หลังจากที่เขานั้นมาอยู่ในหน้า save file ได้สำเร็จ เขานั้นได้ลองใช้ปุ่ม reset ดูครั้งแรก และพบว่าเขานั้น reset กลับมาในช่วงเวลาที่เขานั้นยังสู้กับคาร่าอยู่อีกครั้งหนึ่ง เขานั้นได้ฆ่าคาร่าอีกครั้ง และกลับไปอยู่ในหน้า reset และ continue หลายต่อหลายครั้ง เขานั้นทำอย่างนั้นไปอยู่หลายรอบ และรวมทั้งหมดโดยประมาณ 536 รอบ ซึ่งตลอดทุกรอบนั้นมันทำให้เขานั้นเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา และสุดท้ายเขาก็ถูกฆ่าโดยคาร่าไปในที่สุด ก่อนที่จีโนนั้นกำลังจะตายและเขากำลังสั่งเสียอยู่นั่นเอง เขาก็นึกขึ้นมาได้ว่า ถ้าหากเขานั้นลอง warp ตัวเองไปอยู่ในหน้า save file หรือ the save screen เขานั้นจะมีชีวิตรอดอยู่ในนั้นได้หรือไม่ หลังจากที่เขานั้นนึกขึ้นมาได้ เขาก็ได้ทดลองโดยการ warp ตัวเองกลับไปในที่แห่งนั้นอีกครั้งหนึ่ง และสุดท้ายมันก็ work เขานั้นยังไม่ตายและยังมีร่างอยู่ในที่แห่งนั้น แต่ว่าถ้าหากเขาออกไปจากหน้า save file นั้น เขาก็จะตายไปในที่สุดสำหรับใครที่สงสัยเกี่ยวกับคำว่า save screen มันหมายถึงหน้าจอบันทึกนะ ผมเลยเรียกมันง่ายๆว่า save file นั่นเอง คือว้าไปอยู่ในหน้า save file ทำให้ตัวเองนั้นยังมีชีวิตอยู่ได้นะสำหรับ Geno sans หลังจากเล่าเรื่องราวทั้งหมดเสร็จแล้วนั้น Geno sans ก็อธิบายเกี่ยวกับร่างกายของเขาให้ฟัง โรคแห่งนี้นั้นทำให้ร่างกายของเขาหยุดชะงัก และทำให้เขานั้นยังคงมีชีวิตต่อไปได้ คือหยุดชะงักไม่ให้มันสูญสลายกันเป็นผงนั่นเอง และก็ได้อธิบายให้ฟังว่าหลังจากที่เขานั้นมาอยู่ในที่แห่งนี้ โลกนั้นต้องทำการสร้างแซนขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากเกิดการ reset นั่นก็คือวิญญาณของ Geno sans นั้นมีอยู่ครึ่งหนึ่ง หรือเอาง่ายๆก็คือ Geno sans นั้นมีวิญญาณอยู่เพียงแค่ประมาณ 0.1 แต่ว่าเมื่อแซนยูทีนั้นได้สังเกตเห็นร่องรอยของวิญญาณนั้นก็พบว่าครึ่งหนึ่งของ Geno sans นั้นก็คือครึ่งหนึ่งของวิญญาณของแซนยูทีนั่นเองนะฮะแซนยูทีเนี่ยของจักรวาลนี้คือมีวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับ Geno sans นั่นเองนะเพราะว่าเขาบอกว่า เมื่อโลกนั้นพบว่า แซนของจักรวาลของเขานั้นหายไป เลยทำให้ต้องสร้างแซนคนใหม่ขึ้นมาจากวิญญาณของแซนคนเก่านั่นเอง แต่แซนคนเก่านั้นยังมีชีวิตอยู่ นั่นก็คือ Geno sans ที่แบบหนีออกมาอยู่ในหน้า save file นั่นเองนะมันเลยทำให้แซนของจักรวาลใหม่เนี่ยแบบมีวิญญาณอยู่แค่ครึ่งดวงเท่านั้น ก็โดยประมาณนี้นะ เมื่อโลกแบบเห็นว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นหายไป มันเลยต้องสร้างใหม่ แต่กลับเกิด bug อยู่ประมาณว่าไอ้สิ่งที่มันต้องสร้างใหม่เนี่ย ไอ้สิ่งเก่าเนี่ยมันยังเสือกมีเหลือร่องรอยอยู่นิดนึง มันเลยทำให้สิ่งใหม่นั้นสร้างขึ้นมาแบบไม่100%นะฮะเลยทำให้แซนยูทีเราเนี่ยมีวิญญาณไม่แบบไม่100%นั่นเองนะครับ เมื่อคุยกันเสร็จแล้วนั้นแซนนั้นได้เดินไปหาฟิก และพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ และปรับความเข้าใจ แซนนั้นได้รู้ว่าร่างของฟิกนั้นถูกคาร่าขโมยไปพร้อมกับเหตุการณ์ genocide ต่างๆ นั้น เกิดมาจากคำยุยงจากคาร่า หลังจากนั้นเธอก็ได้เล่าเรื่องราวของตัวเองให้กับแซนยูทีฟัง เรื่องราวแรกสุดก็คือในช่วงเวลาที่เธอทำให้เกิด Timeline to Pacific ครั้งแรกนั้น เธอนั้นตอนที่ตกลงมาในโลก underground เธอนั้นได้เจอกับคาร่าเป็นคนแรก และได้เป็นเพื่อนกับ monster ต่างๆ มากมาย แต่เธอกลับรู้สึกเบื่อเมื่อทำให้เกิด Timeline to Pacific มาหลายต่อหลายครั้ง และได้กด reset ไปหลายรอบจนกระทั่งคาร่านั้นยุยงให้ฟิกนั้นได้ลองฆ่า monster ไปสักคนหนึ่งดู มันทำให้เธอนั้นได้ฆ่าผู้คนไปมากมายหลายต่อหลายครั้ง โดยประมาณการ reset จากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยประมาณ 536 รอบ ฟิกนั้นได้บอกว่าตั้งแต่ที่เธอนั้นได้ฆ่าคนนั้นเป็นครั้งแรก หลังจากนั้นเธอก็ถูกคาร่านั้นยึดครองร่างตัวเองไป และวิญญาณของฟิกนั้นก็ถูกส่งมายังหน้า save file ในที่สุด ซึ่งฟิกนั้นก็คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์เกี่ยวกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในเหตุการณ์ของ genocide ของ Geno sans นั่นเองนะ ซึ่งตอนที่ฟิกนั้นมาอยู่ในหน้า save file เธอก็ถูก Geno sans นั้นโจมตีอยู่หลายครั้ง แต่สุดท้าย Geno sans ก็ใจอ่อนและยอมให้ฟิกนั้นมาเป็นเพื่อนกับเขาใน หน้า save file นี้ในที่สุดนั่นเอง หลังจากนั้น Geno sans ก็เดินมาเตือนแซนยูทีว่าเกิดเรื่องใหญ่ในโลกของเขา มันเลยทำให้แซนยูทีนั้นต้อง teleport ตัวเองกลับไปยังโลกของเขา เพื่อปกป้องพาเพลัสแต่สุดท้ายก็ช่วยพาเพลัสและผู้คนไม่สำเร็จอยู่ดี หลังจากนั้นแซนยูทีนั้นก็ teleport ตัวเองนั้นกลับมายังโลกของ Geno sans อีกครั้งหนึ่ง และได้พูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งวิธีการหยุดยั้งคาร่าและสิ่งต่างๆให้ได้ Geno sans นั้นได้ขอร้องให้แซนยูทีนั้นร่วมมือกับเขา หยุดยั้งการทำให้เกิดไทม์ไลน์ตลอดกาลเพื่อไม่ให้ผู้คนนั้นต้องทรมานกับความตายแบบนี้อีก แต่แซนยูทีนั้นกลับเลือกที่จะปฏิเสธ และตัดสินใจที่จะไปพูดคุยกับเด็กนั่น มันจึงทำให้เกิดการถกเถียงระหว่างแซนยูทีกับ Geno sans ขึ้นมาว่าเป้าหมายของแต่ละคนนั้นแตกต่างกัน เส้นทางเดินนั้นก็ต่างกันด้วยเช่นกัน Geno sans นั้นเขาปรารถนาในการทำลายไทม์ไลน์ต่างๆ เพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นมาอีกตลอดกาลแต่ว่าเส้นทางเหล่านั้นแซนบอกกลับไปว่า พาเบลัสคงจะไม่ชอบวิธีนี้อย่างแน่นอนแซนยูทีได้กล่าวเอาไว้ และเกิดการถกเถียงกันเกิดขึ้นมาหลายรอบ แต่สุดท้าย Geno sans ก็ยอมใจเย็นลงและยอมคุยกับแซนยูทีอย่างใจเย็น หลังจากปรับความเข้าใจกันได้แล้ว Geno sans นั้นก็เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นแซนยูทีได้บอกว่า เขานั้นจะเชื่อในทางที่เขาเดิน และจะไม่ยอมละทิ้งความหวัง และจะแสดงให้เห็นว่าทางที่เขาเดินอยู่นั้นเป็นทางที่ถูกต้อง และ Geno sans ก็ส่งแซนยูทีกลับไปยังโลกของเขาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่แซนกลับมายังโลกของเขาได้ เขานั้นได้เดินทางไปหาฟาวี และฟาวีได้พูดจาประมาณว่าดูถูกแซนว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ แต่ว่าแซนนั้นมีทางของเขาเองที่จะทำมันให้สำเร็จ หลังจากนั้นเขาก็กลับมาอย่างที่บ้าน และพาเบลัสก็ตื่นขึ้นมาคุยกับแซนอีกครั้ง พาเบลัสได้ถามเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้น เกี่ยวกับผ้าพันคอที่แซนนั้นมีอยู่ที่คอ ตอนแรกแซนนั้นโกหกพาเบลัสไปว่าเขานั้นทำขึ้นมาเอง แต่สุดท้ายเขาก็บอกความจริงทั้งหมดให้พาเบลัสฟังเกี่ยวกับเรื่องของผ้าพันคอ รวมถึงการ reset ไทม์ไลน์ต่างๆ ที่พาเบลัสนั้นไม่สามารถจำมันได้ แซนอธิบายให้ฟังว่าเขานั้นเห็นพาเบลัสนั้นตายไปหลายต่อหลายครั้ง และพูดถึงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าพาเบลัสที่อยู่ตรงนี้อาจจะไม่ใช่น้องชายของเขาจริงๆก็ได้ หรืออะไรพวกนี้แหละ แต่สุดท้ายพาเบลัสนั้นก็เดินมาหาแซนและกอดกับแซนไปว่า ถึงแม้เขานั้นจะไม่เข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เขานั้นก็ยินดีที่จะรับฟังทุกสิ่งทุกอย่างที่แซนนั้นรู้สึก พร้อมกับให้กำลังใจกับแซนและยินดีที่จะช่วยแซนทุกเรื่องราวทั้งหมด หลังจากนั้นแซนก็ได้พูดคุยกับพาเบลัสเกี่ยวกับแผนการที่เกิดขึ้น จนทำให้แซนนั้นคิดวิธีที่จะหยุดยั้งเรื่องราวต่างๆ ได้ในที่สุด แซนได้พาพาไพรัสไปรอที่ประตูของรูนเพื่อรอให้เด็กมนุษย์ออกมา และก็ได้จับตัวคาร่าที่ออกมาจากประตูรูนและเรียกร้องให้จีโนนั้น พาเขานั้นไปยังมิติ save file หลังจากที่แซนนั้นพาพาไพรัสและคาร่ามายังมิติ save file ได้สำเร็จ เมื่อจีโนนั้นได้เห็นพาไพรัสทำให้เขานั้นถึงกับตกตะลึงทั้งคาร่าและสิ่งที่แซนนั้นกระทำมันทำให้ Geno sans และแซนยูทีนั้นทะเลาะกันขึ้นมา แต่พาไพรัสนั้นเข้ามาหยุดยั้งการต่อสู้ของทั้งคู่ แต่สุดท้ายจีโนนั้นได้ตัดสินใจที่จะเปิดศึกกับแซนยูทีและเข้าโจมตีแซน แซนนั้นพยายามช่วยเหลือคาร่าไว้เพื่อไม่ให้เด็กคนนี้นั้นถูกโจมตีได้ จีโนได้ถามแซนยูทีไปว่านี่นายจะปกป้องฆาตกรนั่นเอาไว้ทำไม แซนยูทีได้ตอบกลับไปว่า นี่คือสิ่งเดียวที่จะทำให้ทุกอย่างนั้นจบลงได้ โดยใช้เด็กคนนี้เป็นไพ่ตายในสุดท้ายในการทำให้ทุกอย่างนั้นจบลง ในระหว่างที่ Geno sans กำลังต่อสู้กับแซนยูทีอยู่นั้น ฟิกที่อยู่ในกรงของ Geno sans ได้เรียกร้องให้พาเปรัสมาช่วย และบอกว่าเธอนั้นมีวิธีที่จะหยุดศึกการต่อสู้ครั้งนี้ ในระหว่างนั้นเองแซนยูทีก็ได้พูดคุยกับจีโนไประหว่างต่อสู้ว่า ไม่ว่าการ reset นั้นจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายเพียงใดก็ตาม แต่มันก็ยังคงมีสิ่งที่พิเศษเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าเรานั้นจะต้องแลกกับการที่เราไม่สามารถปกป้องผู้คนหรือพาไปรัฐได้ก็ตาม แต่สิ่งที่พิเศษก็คือการที่พวกเรานั้นสามารถมาเจอกันได้ยังไงล่ะ ไม่มีใครคนไหนเป็นฮีโร่ที่สมบูรณ์แบบได้หรอกนะจีโน จงลดละความเกลียดชังเกี่ยวกับไทม์ไลน์ต่างๆซะเถอะ หลังจากจบการต่อสู้ของ Geno sans กับแซนยูทีรวมถึงการสนทนาทั้งหมดพาเพลันนั้นได้เดินมาหา Geno sans และปรับความเข้าใจกับ Geno sans ไปว่า ทุกอย่างนั้นจะต้องดีขึ้นแน่นอน และทำให้ Geno sans นั้นกลับมามีกำลังใจอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นแซนยูทีก็พาคาร่านั้นไปคุยกับฟิก เพื่อทำให้คาร่านั้นยอมคืนร่างให้กับฟิกในที่สุด แซนนั้นได้ขอให้คาร่านั้นเล่าเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับคาร่าให้ฟัง คาร่าได้เล่าให้ฟังว่าคาร่านั้นคือเด็กมนุษย์คนแรกที่ตกลงมาในโลก underground แต่มันเป็นเพราะความปรารถนาของคาร่าเองที่ต้องการที่จะฆ่าตัวตายในที่แห่งนี้ แต่เธอนั้นกลับไม่ตายและถูกช่วยโดยเหล่า monster ของโลกแห่งนี้เอาไว้ และก็ได้อยู่อาศัยกับครอบครัวดีเมอร์ต่อมา เมื่อแอสเรียลและคาร่านั้นได้ตายไป วิญญาณของคาร่ากลับยังอยู่ คาร่านั้นได้พบเจอกับเพื่อนมนุษย์มากมายที่ตกลงมาในที่แห่งนี้ ในตอนแรกนั้นเธอได้เป็นเพื่อนกับเด็กมนุษย์ที่ตกมาทั้ง 6 คน แต่ว่าเพื่อนทั้ง 6 คนของเธอนั้นกลับถูกฆ่าโดยเหล่า monster ไปมากมาย รวมถึงเหตุการณ์ของฟิกด้วยเช่นกัน มันจึงทำให้คาร่านั้นมีความปรารถนาที่อยากจะฆ่า monster ทั้งหมด เพราะมันก็ไม่ต่างกับที่ monster นั้นฆ่าเหล่าเด็กมนุษย์ทั้ง 6 คนไปด้วยเช่นกัน monster ควรที่จะอยู่เหนือสิ่งอื่นใด monster ไม่ควรที่จะถูกฆ่าเหมือนกับมนุษย์เช่นกัน ด้วยคำพูดของคาร่าในจักรวาลนี้นั้น บ่งบอกได้ว่าเธอนั้นมีความแค้นกับเหล่า monster เพราะเหล่า monster นั้นได้ฆ่าเหล่ามนุษย์ที่เป็นเพื่อนของคาร่าไปนั่นเอง แต่แซนยูทีนั้นก็ได้ตอบคาร่าไปว่า ไม่ว่าทั้งมนุษย์ทั้ง monster ไม่มีใครที่สามารถสมบูรณ์แบบได้หรอกในสายตาของเธอนั้นอาจจะมองว่าฉันนั้นอาจจะเป็นคนเลวก็ได้ที่ฆ่าผู้คนไปมาก แต่ว่าบางครั้งคนที่ไม่เกี่ยวข้องเองก็มีอยู่ด้วยเช่นกัน ทั้ง monster และมนุษย์ที่มีด้านดีอยู่ด้วย และไม่รู้ว่าการตัดสินใจของฉันนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ แต่สิ่งที่ฉันปรารถนาก็คือ ทำให้ทุกคนนั้นเป็นอิสระ และทำให้ทุกอย่างนั้นจบอย่างดีที่สุดก็เพียงเท่านั้นเอง ขอร้องล่ะเจ้าหนู จบเรื่องราวทั้งหมดนี้ที ในตอนแรกคาร่านั้นพยายามขัดขืน แต่ฟิกนั้นขอร้องให้คาร่านั้นยอมที่จะทำตามคำขอนั้นไป ถึงแม้คาร่านั้นจะมาเถียงกับฟิกว่าเธอนั้นเป็นคนเริ่มต้นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ก็ตาม ฟิกได้ตอบกลับไปว่า ฉันรู้ด้วยว่าสิ่งที่ฉันทำนั้นเป็นสิ่งที่ผิด และเธอนั้นอาจจะตำหนิฉันได้ว่าสิ่งที่ฉันทำนั้น มันเป็นสิ่งที่เลวร้ายมากเพียงใด แต่ฉันรู้ว่าฉันสามารถแก้ไขมันได้ ไม่ว่าการ reset นั้นจะสามารถสร้างช่วงเวลาที่น่ากลัวขึ้นมาได้ แต่บางครั้งมันสามารถทำให้เกิดผลลัพธ์ใหม่ที่สามารถสร้างโลกที่งดงามและดีกว่าเดิมได้ ฉันรู้ว่าฉันสมควรที่จะถูกลงโทษ แต่นี่เป็นการลองครั้งสุดท้าย เพื่อให้ผู้คนนั้นขึ้นไปอยู่บนโลกที่ดีกว่าเดิมได้ นี่จะเป็นการ reset ครั้งสุดท้าย และจะไม่มีการ reset ขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง monster กับมนุษย์นั้นไม่มีใครนั้นสมบูรณ์แบบมากกว่ากัน แต่ถ้าเราเข้าหาผู้คนด้วยความดี เราสามารถเปลี่ยนแปลงผู้คนเหล่านั้น ให้เป็นสิ่งที่ดีกว่าเดิมได้ ฉันอยากจะทำให้ผู้คนเหล่านั้นได้เห็นความดีที่แท้จริงเอง หลังจากที่ฟิกนั้นพูดจบ คาร่าก็มาเถียงกับฟิกต่อว่า มันจะเป็นไปได้จริงเหรอโลกแบบนั้น ฉันจะฆ่ามันอีกครั้งหนึ่งให้ดูเอง ฟิกนั้นได้ตอบกับคาร่าไปว่า ในโลกแห่งนี้นั้นถึงแม้จะเกิดการฆ่ากัน แต่ก็ไม่มีทางตายขึ้นมาได้แน่นอน แล้วก็ที่แห่งนี้มีแซนอยู่ถึง2คนด้วยเช่นกัน คาร่าไม่มีทางชนะแซนทั้งสองได้อยู่ดี ฉันขอร่างกายของฉันคืน แล้วเรามาเล่นเกมนี้เป็นครั้งสุดท้ายกันเถอะ นี่ก็คือคำขอของฟิก หลังจากนั้นคาร่าก็ขอให้ฟิกนั้นสัญญากับคาร่าว่าฟิกนั้นจะทำให้ทั้งมนุษย์และ monster มีความหวังที่จะอยู่ด้วยกันได้จริงหรือไม่ ฟิกนั้นตอบตกลง และคาร่าก็ได้คืนร่างให้กับฟิก แต่วิญญาณของคาร่านั้นได้หายไปในที่สุดก็คือไปสู่สุคติแล้วนั่นเอง ก็อาจจะทำให้ฟิกมีน้ำตาไหลอยู่บ้างนิดหน่อยอะนะ และหลังจากนี้ก็คือ Geno sans นั้นได้ส่งพาเบลัสแซนยูทีรวมถึงฟิกกลับไปยังโลกของพวกเขา และคอยจับตาดูว่าเรื่องราวทั้งหมดจะจบอย่างไร ฟิกนั้นได้ทำการดำเนินในเรื่องในแบบ True Pacific ดำเนินไปเรื่อยๆจนถึงช่วงเวลาที่ฟิกนั้นต่อสู้กับแอสเรียลดีเมอร์ ในระหว่างนั้นเอง ระหว่างที่จีโนนั้นพยายามเชียร์ฟิกให้เอาชนะแอสเรียลให้ได้นั้น แกสเตอร์ก็ปรากฏตัวเข้ามาหาจีโน และชักชวนให้จีโนนั้นเข้าไปสู่ความว่างเปล่ากับเขา ความจริงที่ทุกท่านนั้นยังไม่รู้ก็คือแกสเตอร์นั้นเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าในช่วงเวลาที่จีโนนั้นอาศัยอยู่ในความว่างเปล่าแห่งนี้หรือ save file ในช่วงเวลาต่างๆนั้นแกสเตอร์จะแอบปรากฏตัวออกมาเพื่อคุยกับจีโนอยู่ตลอดเวลานะ ซึ่งเขานั้นจะยุยงให้ Geno sans เนี่ยเข้าสู่ความว่างเปล่ากับเขา แต่สุดท้าย Geno sans นั้นที่เห็นฟิกยังคงมีความหวังอยู่ทำให้เขานั้นไม่ยอมแพ้แกสเตอร์และขับไล่แกสเตอร์ออกไปได้ในที่สุด หลังจากจบเหตุการณ์ True Pacific แซน ฟิก และก็พาเบลัสนั้นได้เดินทางมายังมิติ save file ได้สำเร็จ แล้วก็มาชวนจีโนนั้นไปอยู่อาศัยที่โลกของเขา แต่สิ่งที่ปรากฏก็คือสภาพ Geno sans ที่ได้รับบาดเจ็บทางศีรษะเพราะว่าถูกวอยกลืนกินมานั่นเอง ก็ยังดีที่ว่า Geno sans นั้นก็ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรมากมาย หลังจากนั้นฟิกก็แนะนำวิธีดีๆที่จะพา Geno sans นั้นออกไปจากโลกแห่งนี้ ถึงแม้ Geno sans ตอนแรกก็ยังไม่เชื่อใจมากเท่าไหร่เพราะว่าถ้าหากเขาออกไปจากมิติ save file เขานั้นจะตายทันที แต่ฟิกนั้นบอกว่าถ้าหากเราให้แบบไอ้พวกอาหารในพวกนี้เพื่อเพิ่มค่า HP จะทำให้ HP นั้นกลับมาเต็มอีกครั้งหนึ่ง หรือทำให้ดวงวิญญาณนั้นกลับมาแข็งแกร่งได้อีกครั้ง ตอนแรก Geno sans ก็แบบไม่เชื่อ แต่ไปไปมาๆเมื่อฟิกนั้นทำการทดลองครั้งนี้ดู และปรากฏว่า จีโนนั้นสามารถออกมายังโลกของ sans UT ได้สำเร็จ ออกมาจากหน้า save file และกลับมามี HP เต็ม100อีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ sans ทุกคนจะมี HP แค่1แต่ว่าบางครั้งมันก็ลดไป 0.5 อะไรพวกนี้แหละนะ แต่ก็ยังดีหลังจากที่ฟิกนั้นให้พายของทอเรียลกับ Geno sans ไปก็ เลือดของจีโนก็กลับมาเต็ม max ได้อีกครั้งหนึ่ง และทำให้จีโนนั้นพร้อมที่จะมีชีวิตอีกครั้ง และก็นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ AfterTale ในแบบสรุปที่อาจจะใส่เนื้อหาใจความบางอย่างเข้าไปเพื่อที่จะทำให้มันอินนิดหน่อยอะนะ คือตอนจบก็คือแบบจบ happy ending มาก คือแบบ monster ทั้งหมดได้ขึ้นมาบน underground ได้สำเร็จ และพาจีโนออกมาจากมิติที่มืดมิดได้สำเร็จด้วยเช่นกัน ก็นี่ก็คือ Geno sans ในจักรวาลหลักของเขานะ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับ Geno sans ในรูปแบบของจักรวาลอื่น อย่างแรกก็คือ Geno sans ที่เราเห็นเขาไปเจอกับริปเปอร์แซนได้เนี่ย คือเป็น Geno sans ในไทม์ไลน์ที่เขานั้นติดอยู่ในมิติ save file อยู่นะ ไม่ใช่จักรวาลหลักนะ คือเราเห็นริปเปอร์มันไปจิ้นกับจีโนได้ ก็จีโนนั้นเป็นอีกจักรวาลหนึ่งนะ ก็ไม่ต้องนับจักรวาลหลักนะ ข้อมูลต่อมาจีโนนั้นเคยเจอกับเออร์เลอร์แซนมาแล้ว แต่เป็นจีโนในอีกไทม์ไลน์รูปแบบหนึ่ง ก็คือจีโนที่แบบมันกลายเป็นเฟเธอร์เออร์เลอร์แซนนั่นเอง จีโนที่เจอกับเออร์เลอร์แซนนั้นปกติ Geno sans ก็ตัว bug อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเมื่อจีโนนั้นได้เจอกับเออร์เลอร์ที่แบบตัวมันเป็น bug เป็นข้อผิดพลาดอยู่แล้ว มันทำให้จีโนนั้นเกิดเป็นบ้าและติดข้อผิดพลาดตามไปด้วยนะ มันเลยกลายเป็นเฟเธอร์เออร์เลอร์นั่นเอง แต่ว่าจีโนจักรวาลหลักเราเองก็เหมือนจะเคยเจอกับเออร์เลอร์แซนมาแล้วอยู่ครั้งหนึ่ง แต่ว่าเขานั้นไม่สามารถถูกฆ่าตายได้นะ ในช่วงเวลาที่เขานั้นยังอยู่ในมิติของ save file อยู่นั่นเอง ก็ยังเป็นเรื่องที่ดีนะที่จีโนเรายังมีตัวแยกออกมาในรูปแบบจักรวาลต่างๆ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของ Geno sans GGWP Good Game Will Play.